ที่ ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารก็คือ โรงเรียนแกลงร่วมกับบริษัท M7 Sportwear นะครับ ได้จัดการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลเยาวชนนะครับ M7 Cup ระยองครั้งที่ 1 นะครับ ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ มีการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ การเรียนรู้ศึกษาการศึกษานะครับก็ร่วมกันเตรียม สภาพของความพร้อมในการแข่งขันรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก
ยินดีในส่วนตัวก็ เล่นฟุตบอลแล้วก็ชอบฟุตบอลนะครับตอนนี้ก็วัยก็ล่วงเลยจะถึงอีก 3-4 ปีก็ 60 ปีแต่ก็ยังเล่น นะครับเพื่อให้เกิด สุขภาพกายที่ดีนะครับมีเครือข่ายมีพี่มีน้องนะครับ
ท่านก็มีนโยบายที่จะสนับสนุน เมื่อก่อนเราก็ทำมาเริ่มจะได้ดีแล้วก็มาโควิด นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปรู้สึกท่านมากนะฮะ ครับขอบคุณมากที่ท่าน ริเริ่มแล้วก็ ช่วยเหลือ ท่านก็บอกท่านคนระยอง ท่านได้เด็กได้ดีท่านก็จะมาฟื้นฟูช่วยคนระยอง
ต้องเฮ่ไหมครับเฮ่ไหม
เด็กๆครับขอนะครับยกสูงนิดนึงลูกโอเค ผู้อำนวยการปรีชานาคสิริครับผู้อำนวยการโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรครับในฐานะผู้จัดการทีมของทีมลูกเหลืองแดงครับแกลงวิทยาสถาวรครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีนี้ครับและ เป็นอย่างดีครับสำหรับโรงเรียนมัธยมตากสินระยองครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนมัธยมตากสินระยองครับ